สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะชวนมาทำเค้กช็อกโกแลต เนื้อชิฟฟ่อนนะคะ อันนี้ซูมให้ดูนะคะ เนื้อที่ได้ก็จะนุ่มฉ่ำๆแบบนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะเติมนมลงไปนะคะ หกสิบกรัมนะคะ ต่อจากนั้นนะคะก็เติมน้ำมันรำข้าวลงไป หกสิบ กรัมนะคะ น้ำมันที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ก็ตีส่วนผสมเข้ากันนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ ก็เติมแป้งลงไปนะคะ หกสิบห้า กรัมนะคะ แล้วก็เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชานะคะ แล้วก็เติมผงโกโก้ลงไปนะคะ สิบห้า กรัมนะคะ ค่ะก็ ร่อนแป้งนะคะ ผงโกโก้แล้วก็เกลือนะคะ ส่วนผสมทั้งสามอย่างนะคะ ลงไปพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะขั้นตอนการทำนะคะ บางคนก็อาจจะทำไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าก็แล้วแต่ความถนัดของคนนะคะ เพราะว่าการทำอาหารหรือว่าทำขนมก็ไม่มีใครผิดหรือว่าถูกนะคะ ค่ะ เราก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ อาจจะหนืดๆหน่อยนะคะ ขั้นตอนนี้ ค่ะ แล้วก็จะต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะเติมไข่ลงไปนะคะ ไข่ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นไข่ไก่เบอร์สองนะคะ ทั้งหมดนะคะ หกฟองนะคะ ค่ะ ก็ค่อยๆคนนะคะ เพราะว่า แป้งกับผงโกโก้นะคะ พอรวมกันแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเหนียวนะคะ แล้วก็หนืดๆหน่อยนะคะ ค่ะ ก็คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า แป้งนะคะ แล้วก็ไข่จะเข้ากันดีนะคะ แล้วก็ไม่เห็นเม็ดแป้งแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ก็อาจจะ เหนียวเหนียวหนืดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกผงโกโก้พอรวมกับแป้งแล้วนะคะ ก็จะค่อนข้างมีความเข้มข้นนะคะค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะไปตีไข่ขาวกันเลยนะคะ ค่ะ ก็บีบมะนาวลงไปซีกหนึ่งนะคะ หรือว่าหนึ่งช้อนชานะคะ ค่ะ ก็ตีนะคะให้ขึ้นฟู ด้วยสปีดต่ำนะคะ แล้วก็ เติมน้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะใช้ทั้งหมดเลยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ค่ะ ให้แบ่งใส่นะคะ ประมาณสามครั้งนะคะ ค่ะ ก็ตีไปเรื่อยๆนะคะ บางคนนะคะก็อาจจะเคยเจอปัญหาตีไข่ขาวแล้วไข่ไม่ขึ้นฟูนะคะ ค่ะ มันก็เกิดจากหลายสาเหตุนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราใช้ไข่ไก่ที่มันเก่านะคะ ก็อาจจะตีแล้วไม่ขึ้นฟูนะคะ ค่ะ หรือว่า ใส่น้ำตาลเยอะเกินไปนะคะ ในครั้งแรกนะคะ อาจจะเทไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำให้ตีไข่ขาวไม่ขึ้นเหมือนกัน หรือว่าการแยก ไข่แดงนะคะ กับไข่ขาวออกจากกันด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะคะ เพราะว่าก็เคยเจอปัญหานี้เหมือนกันเนาะค่ะ ก็ตีไปเรื่อยๆนะคะ จนตั้งยอดอ่อนประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปผสมกันนะคะ แป้งที่พักเอาไว้นะคะ ค่ะ แบ่งไข่ขาวใส่ครั้งแรกนะคะ ก็ คนให้ส่วนผสมนะคะ ทั้งสองอย่างเข้ากันนะคะ ก็ค่อยๆตะล่อมนะคะ ค่ะ ก็ ไข่ขาวนะคะ แล้วก็แป้งที่พักเอาไว้นะคะ บางคนก็อาจจะแบ่งใส่สองครั้ง สามครั้ง หรือว่าสี่ครั้งนะคะ ก็แล้วแต่สูตรของแต่ละคนหรือว่าความถนัดนะคะ สูตรนี้นะคะ ก็จะใช้วิธีนะคะ ตะล่อมไปก่อนนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันเนี่ย ครั้งแรกนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอามารวมกันเลยนะคะ มาเทรวมกัน แล้วก็ตะล่อมให้ส่วนผสมเข้ากันไปเลยนะคะ ค่ะ อาจจะไม่ได้แบ่งใส่หลายๆครั้งนะคะ ก็แล้วแต่ละคนนะคะว่าถนัดแบบไหนนะคะ ก็เอาตามที่สะดวกเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็เนื้อที่ได้ในวันนี้นะคะ ก็ นุ่มนะคะ แล้วก็เนียนนะคะ แล้วที่สำคัญหน้าก็ไม่แตกด้วยนะคะ จากการที่ฝึกทำขนมนะคะ ลองทำมาหลายสูตรนะคะ แล้วก็ลองทำมาหลายขั้นตอนหลายแบบมากๆเลยนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ออกมาก็เหมือนกันค่ะ คือไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ ค่ะ ก็ค่อยๆตะล่อมนะคะ ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ครั้งที่ตะล่อมนะคะ ก็ต้องคอยใช้ไม้พายปาดข้างๆด้วยนะคะ จะได้ไม่มีส่วนผสมที่ไม่เข้ากันหลงเหลืออยู่นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้ไม้พายปาดนะคะ เกลี่ยเข้ามานะคะ เพราะว่าเวลาเทนะคะ จะได้ไม่เลอะเทอะนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปเตรียมพิมพ์นะคะ พิมพ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น พิมพ์ขันข้าวนะคะ ขนาด สิบสอง เซนนะคะ แล้วก็ใช้เนยนะคะ ทาบางๆนะคะ ที่พิมพ์นะคะ ก็ทาจนครบนะคะ แล้วก็นำเค้กนะคะ มาเทใส่พิมพ์นะคะ ค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ก็จะได้ทั้งหมดเลยนะคะ แปด ชิ้นนะคะ แล้วก็ อีกครึ่งหนึ่งนะคะ ค่ะ ส่วนวิธีการอบนะคะ วันนี้จะใช้วิธีต้มน้ำร้อนนะคะ แล้วก็เทลงไปที่ถาดนะคะ ค่ะ อบเป็นเวลานะคะ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็นำ น้ำร้อนนะคะ มาเททิ้งนะคะ แล้วก็อบไปอีก สิบ นาทีนะคะ วิธีนี้นะคะ ก็จะทำให้ได้เนื้อเค้กที่นุ่มนะคะ แล้วก็สุกกำลังดีนะคะ สำหรับที่ใครนะคะ ไม่อยากจะยุ่งยากนะคะ ก็ไม่ต้องใส่น้ำร้อนนะคะ แล้วก็อบไปเลยนะคะ ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ หรือว่าขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรานะคะจะเอาขนมออกจากพิมพ์ให้ดูนะคะว่า เนื้อที่ได้นะคะเป็นยังไงนะคะ ค่ะ ก็คือเอาออกจากพิมพ์ได้ง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่าเราทาเนยเอาไว้แล้วนะคะ เคาะ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ออกแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูใกล้ๆนะคะ เนื้อที่ได้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะนุ่มนะคะ นุ่มมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ด้านหน้าไม่แตกด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ก็จะไม่หวานจนเกินไปนะคะ ก็สามารถเอาไปทำ เอ่อ ช็อกโกแลตหน้านิ่ม หรือว่าเค้กราดช็อกโกแลต หรือว่าเค้กต่างๆได้เลยนะคะ ค่ะ จบแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนะคะ แล้วก็ เอ่อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ